ขายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท จ่าย แปดหมื่นเก้าพัน บาท โอนใส่ชื่อให้ผู้ผู้ซื้อนะครับ เรียบร้อยเลย ก็คุณลูกค้าที่นะครับซื้อจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย สามารถนำเล่มไปฝากให้กับ leasing นะครับ ก็ยังยังได้เงินกลับคืนมานะครับ ก็ยังเป็นที่รองรับอยู่นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าจำนำเล่มนั่นเอง แต่ว่า
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับ เค อาร์ ราชบุรี วันนี้พามาพบกับรถเก๋งที่อายุมากนิดนึง ไฟแนนซ์ไม่รับกู้ แต่ยังน่าใช้ เอาไปใช้ในราคาเงินสดโคโรล่าอัลติส หนึ่งจุดหก อี เกียร์ธรรมดาแมนนวลไม่เคยผ่านแก๊ส ได้เบาะหนัง มีถุงลมนิรภัยนะครับไมล์หน้าจอปัจจุบันนะครับว่ากันไป สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้า กิโลเมตรนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ว่ายังเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวนี้นะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง หรือว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบ เท่าไหร่นะครับอ่าสองศูนย์ศูนย์สอง อ่า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับอ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจดทะเบียน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เดือนตุลาคม หนึ่งจุดหก อี เอ็ม ที หรือว่าแมนนวลนะ เรามาดูตัวถังกันคร่าวๆ อ่านี่เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อ่า มี เอ บี เอส ด้วย มี Airbag ตัวถังนี่บอกได้เลยว่าผ่านการทำสีมาหมดแล้วครบทุกชิ้นนะครับ แต่ว่าอย่างอุบัติเหตุอย่างแรงๆหนักๆนะครับ เข้าถึงด้านในอันนี้นะครับ ยังไม่มีนะครับ โครงสร้างเดิมนะมีติดสัญญาณการขโมยเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวโครงสร้างโครงสร้างหลักนะครับมาตัวเพจก็จะมาอยู่ด้านนะครับ กระจังตอนในนะครับ สีสันก็ยังเงาสวยงดงาม ไฟหน้านะครับ ก็ยังคงใช้งานได้ปกติ อันนี้นะครับไม่แตกนี่นะครับนี่สีสันตัวล้อแม็กลงตัวเลยนะครับอันนี้สองสี่หกก้านหนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้านะครับยางนี่ยางดีด้วยนะครับสองพันยี่สิบอย่างน้อยยางก็ได้อีกสองปีนะครับ ภายในกระจกไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อก มียันพับไฟฟ้านะครับ ตัว อี สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับนี่ครับ ใช้งานได้ข้างหนึ่งนะครับอันนี้ไม่เน้นถือว่าใช้งานได้นะครับขายตามสภาพ เดี๋ยวเรามาดูราคากันด้านท้ายเบาะยังสวยนะครับอันนี้ก็คือมีการหุ้มเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ให้ดูสะอาดสะอ้านน่าใช้เกียร์แมนนวล ครับห้าสปีดนะครับ สีสันมีเก็บมานี่ตามที่ผมแจ้งนะครับกาวก็ยังยังค่อนข้างโอเคอยู่ ครับก็ตามอายุนะครับ สี่สิบห้านะครับหกสิบห้านี่เท่าไหร่นะครับยี่สิบปี ถ้าเป็นคนก็นะครับจะจบปริญญาแล้วจะบวชได้แล้ว แต่รถยังใช้งานได้อยู่นะครับ โครงสร้างหลักๆยังอยู่ในสภาพนะครับสองศูนย์ศูนย์สอง อันติด หนึ่งจุดหก E V V T I นะครับ Corolla Altis ตัวนี้ก็รองรับเบนซินนะครับเบนซินในเกรด อี สิบ ปกติ ถามว่า อี ยี่สิบ ใส่ได้ขับได้นะครับไม่ต้องกลัวพังเพราะว่ารถมันสามารถ ที่จะเผาไหม้ให้หมดได้อยู่แล้วนะครับก็ในเครื่องยนต์ พันหกร้อยซีซีหัวฉีดด้วยนะครับในยุค สองศูนย์ศูนย์สอง ก็ใส่ อี ยี่สิบ ได้นะครับไม่ได้ห้ามแต่ว่า เอาสะดวกสบายก็นะ อี สิบ นะครับตัว แก๊สโซฮอล์ปกติ ตัวนี้ราคาตั้งโชว์หน้าร้านนะครับ เป็นเงินสดนะครับอย่างเดียว พร้อมโอนให้ตอนนี้ ก็คือเล่มพร้อม พร้อมโอนให้เป็นชื่อผู้ นะครับ ที่ ต้องการจะซื้อได้เลยนะครับก็ นี่ อ่าเล่มเรียบร้อยนะครับอยู่กับเราก็ ดำเนินการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในโชว์รูมของเราก็พร้อมที่จะจำหน่ายในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทพร้อมโอน ปกติ รถที่เป็นเงินสด ตามโชว์รูมหรือว่าตามเต็นท์ยูทก็จะมีภาษีแวตมูลค่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปร่วมด้วยแต่คันนี้พิเศษ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับไม่ขายมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ สองหมื่น เหลือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็โอนเล่มเอาเล่มกันไปเลยนะครับก็ ขายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทจ่าย แปดหมื่นเก้าพัน บาทโอนใส่ชื่อให้ผู้ผู้ซื้อนะครับเรียบร้อยเลย ก็คุณลูกค้าที่นะครับซื้อจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยสามารถนำเล่มไปฝากให้กับ leasing นะครับก็ยังยังได้เงินกลับคืนมานะครับก็ยังเป็นที่รองรับอยู่นะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าจำนำเล่มนั่นเองแต่ว่า ในกรณีเช่าซื้อนี่คือไฟแนนซ์จะรับปี สองศูนย์ศูนย์หก ขึ้นไปนะครับบางธนาคารก็จะรับ สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับในปีหน้านะครับ สองศูนย์ศูนย์หก สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็จะถูกตัดออกไปในระบบของ นะครับสถาบันการเงินหรือธนาคารหรือว่าไฟแนนซ์ที่เช็คเครดิตบูโรก็จะเริ่มต้นกันที่ปี สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับขึ้นไป สอง พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับตามโฉมก็คือถ้าเป็นอันติสก็จะเป็นตัวแบนนะครับตัวแบนนะครับก็คือหลังจากนี้ body หนึ่งแต่ว่าคุณลูกค้าที่มองว่าไม่อยากเสียดอกจ่ายเงินครั้งเดียว ขับรถไปหาหมอนะครับไปธุระไปส่งลูกส่งหลานนะครับก็ยังเป็นที่น่าใช้อยู่นะครับเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์เกียร์ manual ห้า speed หนึ่งแสนเก้าพัน บาทขายเงินสดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่แวตเพิ่มนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.